ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมถาวร บอนสีนะครับ มีบอนสีสวยๆครับ ราคาเบาๆครับ อยู่ในเกณฑ์หลัก 10 หลักร้อยครับมาแบ่งปันเช่นเคยนะครับ วันนี้มีไม้ไซส์ใหญ่ๆครับไซส์แม่พันธุ์มาหลายกระถางนะครับนี่ ไม้ไซส์ใหญ่ๆครับส่งทั้งกระถางนะครับนี่ ราคาก็ไม่แพงครับ ราคาเบาๆครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับพฤหัสที่4นะครับของเดือนธันวาคมนะครับ ก็วันนี้ยังจัดส่งได้อยู่นะครับ ค่าจัดส่งก็มาเหมา 50 บาทครับสำหรับคนที่สะดวกในการโอนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่สะดวกในการโอนก็มีปลายทางโซวิกให้นะครับ ค่าจัดส่งมาเหมา 70 บาทครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เริ่มจากราคาเบาๆครับนี่ หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ อันนี้เป็นเพชรบ้านปทุมนะครับ ไม้ไซส์กระถาง4นะครับนี่ หน้าไม้สวยนะครับนี่ ราคาไม่แพงครับนี่ ราคาเบาๆครับ 40 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับมี2กระถางนะครับ อันนี้จะเล็กกว่านิดนึงนะครับ แต่ก็ราคาเบาๆครับ 40 บาทครับนี่หน้าไม้สวยนะครับ เพชรบ้านปทุมนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับ ราคาเบาๆครับ 40 บาทครับ เอามาต่อท่านี้ครับ อันนี้เป็นเทพพสุธานะครับนี่ ไม้บอนกาบป้ายเหลืองนะครับสวยนะครับ 40 บาทครับ หน้าไม้สวยๆครับ 40 บาทครับ 40 บาทกระถางที่2นะครับนี่ 40 บาทกระถางที่3นะครับนี่ มีทั้งหมด 3 กระถางนะครับ เทพพสุธานะครับนี่หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทีนี้ครับ อันนี้เป็นดารานพรัตน์นะครับนี่มีอยู่กระถางเดียวนะครับ 40 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ 40 บาทครับ อันนี้เป็นวิจิตรจินดานะครับเป็นไซส์กระถาง4นะครับไซส์ใหญ่ก็มีนะครับ นี่ก็ราคาเบาๆครับ 40 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ 40 บาทครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นกาค่าพริกนะครับนี่ หน้าไม้สวยนะครับนี่ราคาก็ไม่แพงครับนี่ราคาเบาๆครับ 40 บาทครับ กาค่าพริกนะครับนี่ไซส์กระถาง4นะครับราคาเบาๆครับ 40 บาทครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นทองสยามนะครับเป็นหน้าเดิมนะครับนี่ไม้ล้นกระถาง4แล้วนะครับ ราคาไม่แพงครับนี่ราคาเบาๆครับนี่ ราคากระถางละ 40 บาทนะครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นไก่นะครับนี่ ไก่เศรษฐีนะครับนี่ไม้ชิ้นพานะครับ ราคาเบาๆครับ 40 บาทครับกระถางที่1นะครับ อันนี้กระถางที่2นะครับนี่ไม้ต้องไปอัพกระถางเอานะครับนี่ราคาไม่แพงครับ 40 บาทครับชุดนี้ครับ 40 บาทเท่านั้นครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นนารีบุรพานะครับนี่ สวยนะครับมี2ต้นหรือเปล่านะครับนี่ราคาเบาๆนะครับ 40 บาทครับนี่ไม้ล้นกระถาง4แล้วครับ 40 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับนี่ กระถางที่2นะครับนี่อันนี้น่าจะมี2ต้นหรือเปล่า 40 บาทครับนี่มี2กระถางนะครับนี่ราคาไม่แพงครับนารีบุรพานะครับนี่ มีไซส์กระถาง4กับไซส์กระถาง5นะครับนี่อันนี้กระถาง5นี่ราคาเบาๆกระถาง4ราคา 40 บาทครับ หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ อันนี้เป็นนพเก้านะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับ สีมีเยอะนะครับนี่สวยนะครับ ราคาเบาๆครับ 40 บาทเท่านั้นครับ 40 บาทกระถางที่2นะครับนี่นพเก้านะครับไม้สวยครับไม้เก่าๆแล้วนะครับ เอามาต่อตอนนี้ครับอันนี้เป็นสาวนครนะครับสาวนครชัยศรีนะครับนี่ราคากระถางละ40 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อตอนนี้ครับอันนี้เป็นธาตุบางแก้วนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับราคากระถางละ40 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นจังหวัดระยองนะครับนี่ หน้าไม้สวยนะครับราคากระถางละ40 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นอสงไขยนะครับเนี่ยเปิดหน้ามาสวยแล้วนะครับนี่ ราคากระถางละ40 บาทนะครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ40 บาทครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้ก็อสงไขยครับนี่ไม้ไซส์ใหญ่แล้วครับราคาไม่แพงครับราคาเบาๆครับ40 บาทครับ หน้าไม้สวยครับนี่ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นแววมยุรานะครับนี่ไม้กัดสีสวยนะครับนี่สีเริ่มเปิดหน้ามาแล้วครับสวยนะครับ40 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เหลือน้อยนะครับนี่เป็นรัตนสินนะครับนี่ไม้สีป้ายสีชมพูชมพูครับสวยนะครับ นี่ก็ราคาเบาๆครับ40 บาทครับนี่กระถางที่1นะครับ40 บาทกระถางที่2นะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับไม้แข็งแรงครับ40 บาทกระถางที่2นะครับ40 บาทเท่านั้นครับนี่40 บาทกระถางที่3นะครับนี่รัตนสินนะครับไม้สวยนะครับนี่ มีทั้งหมด3กระถางนะครับนี่ ราคาไม่แพงครับนี่40 บาทเองครับ เอามาต่อตอนนี้ครับอันนี้ก็เหลือน้อยแล้วนะครับชายชนครับไม้ในตำนานครับป้ายสวยๆราคาเบาๆนะครับ40 บาทครับนี่หน้าไม้สวยนะครับ40 บาทกระถางที่1แล้วก็กระถางที่2นะครับนี่ป้ายทุกใบครับสวยครับ ราคาเบาๆครับ40 บาทครับนี่มี2กระถางนะครับชายชนนะครับนี่หน้าไม้สวยๆทั้งนั้นเลยครับ วันนี้ก็ราคา40 บาทก็มีประมาณแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาต่อตอนนี้ครับอันนี้จะเป็นไม้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับราคาก็เบาๆนะครับราคาไม่แพงครับไม้ไซส์ใหญ่ๆครับ อันนี้ไม้มีชื่อนะครับ อันนี้เป็นซันชัยนะครับซันชัยเดย์นะครับนี่ไม้ล้นกระถาง5แล้วนะครับ <coughs> อันนี้ก็ ไม้ไซส์ใหญ่นะครับไปอัพกระถาง6กระถาง8ได้เลยครับนี่ ซันชัยนะครับซันชัยเดย์นะครับนี่อันนี้ขอราคา100 บาทครับนี่ราคาเบาๆครับ100 บาทครับกระถางที่1ครับ100 บาทกระถางที่2ครับคลิปนี้ครับราคาเบาๆนะครับนี่ ซันชัยนะครับนี่ราคา100 บาทเท่านั้นครับหน้าไม้สวยๆครับซันชัยเดย์นะครับ100 บาทครับส่งทั้งกระถางนะครับ หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อท่านี้ครับอันนี้เป็นเกาะเกร็ดนะครับนี่เกาะเกร็ดหน้า เป็นตัวแผงเขานะครับนี่ราคาไม่แพงนะครับนี่ อันนี้ขอราคาเบาๆครับนี่90 บาทครับไม้ล้นกระถาง5นะครับเกาะเกร็ดนะครับนี่หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นปีศาจแดงนะครับนี่ หน้าไม้สวยนะครับนี่เป็นไม้ไซส์กระถาง5แบบว่า ล้นๆแล้วนะครับนี่ อันนี้ขอราคาเบาๆกันครับ อันนี้ขอราคา 80 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ80 บาทครับ อันนี้เป็นอาร์เทมิสนะครับนี่ หน้าไม้ประมาณนี้ครับอาร์เทมิสนะครับ อันนี้ขอราคาเบาๆครับ70 บาทครับไม้ไซส์กระถาง5ครับ70 บาทครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นหอคำหลวงนะครับนี่หน้าไม้สวยนะครับนี่ ราคาก็ไม่แพงนะครับนี่ อันนี้ขอราคาเบาๆครับ90 บาทครับนี่หอคำหลวงป้ายสวยนะครับ กระถางนี้ครับสวยครับ90 บาทครับ ราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นไม้เก่าๆเราครับ วิจิตรจินดาครับไม้ไซส์กระถาง5เป็นไม้ใหญ่นะครับ วิจิตรจินดานะครับเลี้ยงนอกตู้ได้นะครับ อันนี้ขอราคาเบาๆครับ ขอราคา 80 บาทครับ หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นฮาร์ดบีทนะครับนี่หน้าไม้ประมาณนี้ครับฮาร์ดบีทครับ น่าจะออกแพงๆหน่อยครับ อันนี้ขอราคาเบาๆครับไม้ไซส์กระถาง5ขอราคา 70 บาทเท่านั้นครับ หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ หน้าไม้สวยครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อ้าว อันนี้เป็นผีตาโขนนะครับนี่ เป็นไม้ไซส์กระถาง5นะครับนี่ เป็นไม้บอนกาบครับสวยนะครับป้ายด้วยนะครับนี่ ราคาไม่แพงครับนี่ ขอราคาเบาๆครับ80 บาทครับ หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับเนี่ยลูกไม้เป็นลูกดารุมะนะครับนี่สวยนะครับนี่ อันนี้ขอราคา 90 บาทครับนี่ หน้าไม้สวยๆครับ 90 บาทครับนี่ ราคาเบาๆครับ 90 บาทครับ <coughs> เอามาต่อท่านี้ครับ อันนี้เป็น เกาะเกร็ดนะครับนี่เกาะเกร็ดแผงเขานะครับ อันนี้ขอราคา 70 บาทครับ อันนี้ไซส์เล็กกว่าหน่อยครับ70 บาทครับ หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ อันนี้เป็นไม้ใบกลมๆนะครับ เป็นจังหวัด ไม่ใช่จังหวัด <laughs> พูดผิด อันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับนี่ หน้าไม้ประมาณนี้ครับ อันนี้ขอราคาเบาๆครับ ขอราคา 80 บาทครับ วันพฤหัสครับแหมป้ายด้วยครับสวยนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นเจ้าจันเพนนะครับนี่ เป็นไม้ไซส์กระถาง5นะครับ เป็นไม้ไซส์ใหญ่นะครับ นี่สวยนะครับนี่ อันนี้ขอราคาเบาๆนะครับนี่ขอราคา 90 บาทเท่านั้นครับนี่เจ้าจันเพนนะครับป้ายสวยนะครับ เจ้าจันเพนครับ90 บาทครับ เอามาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นลูกไม้นะครับแหมมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ครับ อันนี้จะไซส์ย่อมลงมาครับ เดี๋ยวไซส์ใหญ่มีนะครับนี่ ใครชอบไซส์ประมาณนี้ก็ไปเลี้ยงได้นะครับ ลูกไม้ครับใบห่อเขานะครับ อันนี้ขอราคา 80 บาทครับไม้มีหัวนะครับ 80 บาทครับ <coughs> เจ็บพอนิดนึงครับ <coughs> โอเคนะครับ เรามาเริ่มต่อเลยครับ อันนี้เป็น นางวิชุดานะครับนี่เป็นไม้กัดสีนะครับ เป็นไม้เก่าๆแล้วนะครับ นี่ขอราคาเบาๆครับ อันนี้ขอราคา 70 บาทนะครับ หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ 70 บาทครับ อ้าวมาต่อทางนี้ครับ อันนี้เป็นนาลีบุรพานะครับเนี่ย ไม้ป้ายเหมือนกันครับ อันนี้ก็ขอราคา 70 บาทครับ ไม้ไส้กระถาง5ครับ 70 บาทกระถางที่1นะครับ 70 บาทกระถางที่2นะครับนี่นาลีบุรพานะครับเป็นไม้เก่าๆเราราคาเบาๆครับ70 บาทเท่านั้นครับนี่หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ อ้าวมาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นพันดาวนะครับนี่เป็นไม้มีหัวแน่นอนครับนี่ไม้เก่าเรานะครับสวยนะครับ ราคาไม่แพงครับขอ90 บาทครับไม้ไซส์กระถาง5นะครับ อันนี้เป็นเรืองพระนารายณ์นะครับแหมมีหลายต้นนะครับนี่สวยนะครับแต่อยู่ในไซส์กระถาง4นะครับอันนี้ก็ขอราคาเบาๆครับ70 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆนะครับ70 บาทครับเดี๋ยวผมขยับไม้นิดนึงนะครับ แป๊บนะครับช้าหน่อยนะครับ อ้าวมาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นไม้ไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับนี่ไซส์ใหญ่หน่อยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นจังหวัดบึงกาฬนะครับนี่ ไม้กัดสีครับบึงกาฬนะครับนี่ไม้ใบกลมๆเหมือนหัวใจมังกรครับแต่ไม่ใช่ครับจังหวัดบึงกาฬนะครับขอราคา70 บาทครับ หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ70 บาทครับเอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นไม้ไซส์ใหญ่นะครับเนี่ยเป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับ ใครชอบใบไผ่ใบหอกครับอันนี้ขอราคานิดนึงนะครับ เป็นไม้ไซส์ใหญ่นะครับมีทั้งหมด3ต้นนะครับในไซส์กระถาง6นะครับ ล้นๆเลยครับนี่ไม้ไซส์ใหญ่ๆครับ ราคาไม่แพงนะครับนี่ เป็นไม้ เป็นลูกไม้ใบ ไผ่ใบหอกเขานะครับนี่สวยครับช่วงนั้นใบไผ่ใบหอกเขาราคามาแรงผมก็เลยเก็บไว้แต่ทีนี้ราคาก็เบาๆลงนะครับอันนี้ขอราคา180 บาทครับไม้ไซส์ใหญ่ๆกระถาง6ครับ180 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็น ไม้เข้มๆนะครับสีอาจจะเข้มๆดำๆหน่อยนะครับนี่ตะวันชิงภพนะครับนี่ อันนี้ขอราคา150 บาทครับนี่ไซส์กระถาง6นะครับ มี2กระถางครับตะวันชิงภพนะครับไม้เก่าๆเรานะครับ นี่ครับ ราคาเบาๆครับ อันนี้ขอราคากระถางละ150 บาทครับมี2กระถางนะครับนี่150 บาทครับตะวันชิงภพนะครับไม้ไซส์กระถาง6ไม้ใหญ่ๆเลยครับนี่สวยครับสีเข้มใครชอบนะครับ นี่ครับไม่ผิดหวังครับนี่ตะวันชิงภพนะครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็น ชินบัญชรนะครับนี่อันนี้ขอราคา120 บาทครับหน้าไม้สวยๆ ชินบัญชรชินบัญชรแล้วก็มาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นพรพระเวทครับเนี่ยเป็นไม้ไซส์ใหญ่ๆเลยครับไซส์กระถาง6นะครับส่งได้ทั้งกระถางนะครับนี่ ราคาก็ไม่แพงครับอันนี้ขอราคา180 บาทครับนี่ พรพระเวทนะครับนี่หน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับพรพระเวทครับ เอามาต่อทางนี้ครับอันนี้เป็นไซส์กระถาง6เหมือนกันครับไม้มีหลายต้นครับมีหน่อเต็มเลยครับนี่เป็นพีชชมพูนะครับ อันนี้ขอราคาก็ราคาไม่แพงครับราคาเบาๆครับคุ้มนะครับนี่ ไม้ส่งทั้งกระถางกระถาง6นะครับพีชชมพูนะครับมีหลายต้นนะครับไปแยกเอาได้นะครับอันนี้ขอราคา190 บาทครับหน้าไม้สวยๆราคาเบาๆครับ วันนี้ก็มีไม้ไซส์ใหญ่ๆนะครับ ครับราคาก็ไม่แพงครับราคาเบาๆนะครับวันนี้ก็มีไม้มาให้ชมประมาณแค่นี้นะครับ สนใจนะครับทักทายเข้ามาได้ครับเบอร์ก็084ครับ978 6818นะครับ เบอร์นี้สามารถโทรได้ add ไลน์ได้นะครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากกดติดตามช่องถาวร บอนสีไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ